สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาขายของนะคะ ตัวแรกเป็น ครีมโจเซ่ ผลิตภัณฑ์ บำรุงผิวลด รอยแตกร้าวคนท้องใช้ได้ปรับให้ผิว ดูกระจ่างใสขึ้น พร้อมฟื้นฟูผิวให้สุขภาพดี ปกติราคาอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ตอนนี้มีโปรลดเหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทค่ะ ต่อไปเป็นวัสลีนสูตร สาม ใช้ดีผิวกระจ่างใสขึ้น ลดจุดด่างดำ ปกติราคาอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท ตอนนี้ลดเหลือ สามร้อยเจ็ด บาท ต่อไปเป็นโอเรียนทอสช่วย ในเรื่องผิวชุ่มชื้น ทำให้ผิวสุขภาพดี ราคาอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบห้า บาท แต่ตอนนี้มีโปรลดเหลือ สองร้อยแปดสิบสี่ บาทค่ะ ต่อไปเป็นแว่น แว่นอันนี้ใส่แล้วเฟี้ยวมากค่ะ ราคาอยู่ที่ สามสิบ บาท ใส่ไปเที่ยวได้นะคะ ตัวนี้ ต่อไปเป็น แว่นทรงช่างนะคะ เด็กช่าง ใส่ได้ ราคาอยู่ที่ สี่สิบห้า บาทค่ะ ต่อไปเป็น แว่นสีเขียวตัวนี้ใส่เล่น สงกรานต์ได้ค่ะ ใส่แล้วสวย ราคา สามสิบ บาทค่ะ ต่อไปเป็น แว่นทรง เอ ใส่แล้วเท่ค่ะ ใส่แล้ว เท่มาก ตัวนี้อยู่ที่ สี่สิบห้า บาทค่ะ ต่อไปเป็น แว่นกันแดดใส่ขับรถได้ ราคาอยู่ที่ สี่สิบห้า บาทค่ะตัวนี้ ต่อไป เป็น แว่นสีแดง เฟี้ยวๆใส่ เป็นแบบวัยรุ่นเมกาค่ะ ขอบคุณค่ะ
ええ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 。